สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยหากท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกแต่ว่ายังไม่ได้กดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยนะคะกดตัวแรกแล้วก็กดตัวที่3ข้างบนค่ะเพื่อที่ว่าท่านจะได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-15 พฤศจิกายนท่านจะดวงดีมีโชคมีลาภหรือไม่คาดหวังสิ่งใดเอาไว้ท่านจะได้ดังใจหวังไหมมารับฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าและจะบอกด้วยนะคะว่าท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ในช่วงระยะเวลานี้เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกโดยภาพรวมช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นมีดวงได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างปัญหาที่อึดอัดลำบากใจในช่วงที่ผ่านมาจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นการงานถือว่าราบรื่นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาด้วยงานของท่านจะไม่ติดขัดนะคะไม่สะดุดหรือว่าไม่หยุดอยู่กับที่แน่นอนเป็นช่วงที่ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยให้กำลังใจหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะปัญหาบางอย่างจะจบลงด้วยตัวของมันเองโดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านค่อนข้างบ่อยหากไม่ใช่เรื่องของการงานก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือไม่ก็จะมีคนมาเล่ามาระบายมาปรับทุกข์ให้ท่านได้รับฟังจะได้แก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาดงานในความรับผิดชอบของท่านท่านทำได้และทำได้ดีด้วยแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นมักจะเกิดจากคนอื่นเป็นคนก่อแต่คนที่จะได้แก้ไขกับปัญหากลับเป็นท่านเป็นช่วงที่คนรอบข้างเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของท่านโดยรวมงานเข้ามาเถอะยังไงท่านยังคงรับได้ยังไม่เกินความสามารถของท่านแน่นอนนะคะให้ท่านสังเกตดูดีๆก็ได้นะคะช่วงนี้ท่านจะสนุกกับการทำงานมากขึ้นงานเยอะต้องแก้ไขกับปัญหาก็จริงแต่ท่านจะมีความรู้สึกว่าสนุกกับงานไม่ค่อยจะมีอารมณ์ท้อแท้สิ้นหวังนั่นก็เป็นเพราะว่าปัญหาต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะเป็นปัญหาที่ท่านคุ้นชินปัญหาเก่าๆเดิมๆส่งผลให้ท่านแก้ไขได้ไวนั่นเองค่ะท่านใดที่ทำงานบริการ service ช่วงนี้งานเพิ่มขึ้นลูกค้าจะเข้ามาใช้บริการมากกว่าปกติช่างซ่อมช่วงนี้นะคะแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวงานเข้ามาเยอะมากๆช่วงนี้เตรียมตัวรับมือกับงานที่ท่านคาดไม่ถึงนะคะเพราะว่า จะมีงานเร่งงานแทรกงานด่วนเข้ามาค่อนข้างบ่อยค่ะมีดวงได้รับผิดชอบงานของคนอื่นเพื่อนร่วมงานเก่าๆบางคนจะหายหน้าหายตาไปนะคะเป็นช่วงที่ท่านอาจจะแอบใจหายอยู่บ้าง ช่วงนี้ปากมีเสน่ห์นะคะจุดเด่นคือปากมีเสน่ห์ท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ฉะนั้นหากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามนะคะขอให้ท่านเร่งพูดคุยได้เลยนะคะเตรียมคำพูดให้ดีๆวางแผนการใช้คำพูดให้ดีๆพูดให้กระชับแล้วข่าวดีจะเกิดขึ้นมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะสู้และลุยให้เต็มที่โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายช่วงนี้ท่าน ขายเองพูดคุยกับลูกค้าเองจะดีที่สุดท่านจะขายดียอดขายเพิ่มขึ้นช่วงนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือว่าจะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆที่ท่านนั้นยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนค่ะมาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะการเงินของท่านช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ไม่ได้คาดหวังแต่ได้มานะคะได้มาแบบแปลกๆได้มาแบบงงๆแต่ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าช่วงนี้รายจ่ายของท่านค่อนข้างสูงเป็นช่วงที่เงินผ่านมือมีเงินเข้ามือมาก็มักจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้ง รายจ่ายส่วนใหญ่ยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านและรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้านบางคนจะเพิ่มสูงขึ้นรายจ่ายจุกจิกมากๆค่านั่นค่านี่มีมาไม่ขาดรายจ่ายบางอย่างไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายจะมีรายจ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางเพิ่มขึ้นค่ะหมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวหรือพบปะสังสรรค์จะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆนะคะอย่าเพิ่งตามใจตัวเองมากนักที่สำคัญท่านจะได้ช่วยเหลือใครบางคนในครอบครัวซึ่งเขาเดือดร้อนด้านการเงินมีอีกลักษณะหนึ่งท่านจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาเองโดยที่เขาไม่ต้องเอ่ยปากเรื่องเงินเงินทองทองข้อดีหากท่านเดือดร้อนด้านการเงินนะคะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือแม้แต่ตัวท่านเองเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มักจะสำเร็จท่านจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินค่ะบางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินเพราะว่าท่านกู้ยืมสำเร็จแต่กว่าจะสำเร็จก็ไม่ง่ายเลยนะคะต้องใช้ความพยายามนิดนึงมีโชคจากการเจรจาต่อรองการเงินได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปมีดวงข้าวของภายในบ้านบางอย่างแตกหักชำรุดพังเสียหายต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนบางท่านหมดเงินไปกับการตกแต่งบ้านแต่งสวนนะคะโดยรวมภาระค่าใช้จ่ายของท่านนั้นท่านยังสามารถบริหารจัดการได้หนี้สินต่างๆท่านก็จะเคลียร์ได้แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงรายจ่ายค่อนข้างสูงต่อให้ท่านมีรายรับเข้ามาดีมากแค่ไหนก็ตามนะคะ ช่วงนี้ก็มักจะมีเหตุการณ์มาริดรอนเงินในกระเป๋าอยู่ดีค่ะ หากท่านใดที่คิดจะเก็บออมในช่วงนี้ ท่านอาจจะได้เก็บออมตาม ท่านอาจจะไม่ได้เก็บออมตามที่ท่านนั้นได้วางแผนเอาไว้นะคะ ข้อดีมีกินมีใช้ อยากไปไหนสุดท้ายแล้วท่านก็จะได้ไปในที่สุด ถามว่าท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ เพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้มีไม่เยอะ และที่สำคัญไม่ได้มีกันทุกคนด้วย เพราะว่าบางท่านโชคลาภอาจจะมาจากงาน มาจากมีคนช่วยเหลือหรือแก้ไขกับปัญหาที่สำคัญมากๆสำเร็จ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม หรือว่าดึงดูดให้คนเข้ามาหา จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ และคนที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีคู่ หรือมีครอบครัวมาแล้ว หากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย พูดคุยได้นะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งใจร้อน ให้ค่อยๆคบหาดูใจกันไปก่อนค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคู่ไม่น่าเป็นห่วง สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ เป็นช่วงที่ท่านและคู่ครอง เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมากขึ้น มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างนะคะช่วงนี้พยายามดูแลสุขภาพให้ดีๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย ระมัดระวังโรคประจำตัวต่างๆ ที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ระวังเป็นหวัดและภูมิแพ้กำเริบ ระวังความดันกำเริบ ฉะนั้นพักผ่อนเยอะๆนะคะ อย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัวและผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่าน เงินไหลนอง ทองไหลมามีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บและเหลือใช้ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ